ในฐานะที่อยู่กับเขามาตั้งแต่ปีแรกอะครับ
นี่ข่มเหรอ 15
ไม่ ผมไม่หมายถึงว่ารู้สึกว่ามันผูกพันแล้วก็ดีรู้สึกดีมากที่เรา
อ่า ดี
ว่าง
เออ
พอดีอะไรเงี้ยเพราะว่า ใช้คำอื่นไม่ได้แล้วนอกจากครอบครัวแหละฮะเพราะว่าอยู่ด้วยกันมาแบบ ผมผูกพันกับพี่ๆเขามากอะไรเงี้ยครับ
วันนี้เฉลิมฉลอง15 ปีมีกิจกรรมให้เล่นกับแฟนๆค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เป็นการรวมพรีเซนเตอร์ทั้งหมดของเขามารวมไว้ที่นี่เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศ
ดีครับได้เจอทั้งกัฟทั้งโบอะไรเงี้ยก็ คุยกันเรื่อยๆอยู่แล้วก็ดีเหมือนมีความ reunion เบาๆแล้วก็แบบ ก็มาจอยๆกันแบบทำ scope งานกันคนละนิดคนละหน่อยอะไรเงี้ยเหมือนงานกลุ่มอะไรเงี้ยครับ
เออ เห็นตอนน่าจะตื่นเต้นเนาะกลัวจะท่องสคริปต์ผิดเวลาเดินก็ต้องมีการท่องสคริปต์ไปด้วยเลยเมื่อกี้นี้ แซวไงแซวไงเผื่อ Oppo จะได้รักอีกไง
ใช่ ไม่บาร์มันสูงเพราะว่า
<laughs>
ไม่เคยพลาดกับเขาเลย
อ๋อ
คือเมื่อก่อนแบบช่วงแรกๆก็จะแบบเหมือนกับว่าเขาจะเชื่อใจเราเรื่องสคริปต์มากๆอะไรเงี้ยฮะ
อืม
แต่ว่ามันอุบิเหตุนิดหน่อยก็เลยต้องมานั่งเริ่มจำใหม่อะไรเงี้ยครับ
เออวันนี้ฉลอง15 ปีด้วยแต่ก็มีการเปิดตัวโทรศัพท์รุ่นใหม่ด้วยใช่ไหม่
ใช Reno 10
อืม
ครับ
ฟังก์ชันเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวต่อ
ก็สำหรับ Reno ผมว่ามันเป็นอีกหนึ่ง เขาเรียกอะไรดีเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ของ Oppo ที่แบบ มันมาเพื่อให้ทุกคนเข้าถึงได้ครับ มันจะอาจจะเป็นคนละ feel กับ Find แต่ว่า Reno มันจะมีความผมว่ามันมีความ mass มากกว่าแล้วก็มีความทุกเพศทุกวัยน่าจะใช้ได้ยิ่งตอนนี้เหมือนแบ่งมาเป็น3รุ่นย่อยด้วยเท่าที่เห็นผมว่ามันก็น่าจะตอบโจทย์มากขึ้นเพราะว่าอย่าง
เออ
Reno สมัย Reno 8 Reno 9 อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้แบบซับซ้อนหรือมีการแบ่งชัดเจนมากอะไรเงี้ยครับ
เรียกว่าเขาพัฒนาทุกซีรีส์เลยใช่ไหมสำหรับมือถือที่เขาจะออกมา
ใช่ครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าข้อดีของ Oppo คือไม่ค่อยถอดฟังก์ชันที่มันดีอยู่แล้วออก
อืม
หมายถึงว่าในรุ่นใหม่ขึ้นคุณจะได้แต่ ฟังก์ชันที่ดีขึ้นไม่ค่อยเจอการแบบเอ้ยมีฟังก์ชันดีฟังก์ชันไม่ดีฟังก์ชันดีอันอื่นหายหรืออะไรเงี้ยครับใช่
แล้วความพิเศษของ Oppo ล่ะครับในสิ่งที่เราคิด
ก็เป็นโทรศัพท์ที่ผมรักแล้วก็ใช้มาตลอด
ในฐานะพรีเซน นี่อันนี้ขายเองเลยใช่ปะ
แต่จริง ไม่ได้ขายเพราะว่าเนี่ยในอกยังเป็น
<laughs>
Oppo อยู่เลย
เออหัวใจเป็นสีอะไร
วันนี้เนี่ยสีดำ
ไม่ใช่
ใช่
อ๋อเหรอ
เอาความจริงเราต้องเอาความจริงมาพูดเนี่ย
นี่ เอ้ยอันนี้ดีเมื่อกี้เออ ขอบ้างสิ
<laughs> อะไรครับ
ดีจริง
ครับผมก็ขออนุญาตอวยพรนะครับยินดีด้วยกับ
ครับ
Oppo นะครับผม15 ปีแล้วก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปผลิตแต่สินค้าดีๆออกมาให้พวกเราผู้บริโภคแล้วก็ขอให้ได้รับการสนับสนุนจากทุกๆคนอย่างนี้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
ต่อค่ะล่าสุดไปเป็นแขกรับเชิญ ให้น้องซันนี่เป็นไงบ้าง
เกวอ๋อเกวลินนะครับ ก็น่ารักครับน้องน่ารักดี
ที่เราติดต่อมาเราตกใจไหมคะน้องแบบ เรา
ผมตกใจที่น้องติดต่อมาแต่ว่าไม่รู้สึกขัดใจเลยที่รับ ตั้งใจรับเพราะว่าอย่างที่ใครที่ได้ไปอะก็จะเห็นอยู่แล้วว่า ผมพูดจริงว่าผมอะได้ยินชื่อน้องมาตั้งแต่ยุคหัวใจศิลาแล้ว คือแบบแฟนคลับน้องอะชอบส่งคลิปน้องมาให้ดูแล้วก็จะเอ็นดูเด็กคนนี้มาตลอดว่าเออ คนนี้คือใครหน้าแบบรู้แค่ว่าเป็นศิลปินที่แบบไปอยู่ที่จีนแต่ว่าเป็นน้องคนไทยแล้วก็จะมีนิสัยแบบมีความคล้ายเราบางอย่างคือ
อืม
เขาชอบเล่นกับแฟนคลับตัวเองในแบบที่แบบที่ผมชอบอ่ะการเล่นอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
พอได้ไปเจอน้องจริงๆเป็นไงบ้างคะ
ก็มีเก่งๆตอนกินข้าวครั้งแรกที่เจอครับตอนแรกคือนัดละลายพฤติกรรม นัดละลายพฤติกรรมดีกว่า
แล้วตัวน้องเองอะกับตัวน้องเองเขาก็มีความเขินมีความเกรงกับเราไหม
เขาก็เขินเราด้วย
มันก็ทั้งคู่ครับและยิ่งผมเป็นคนนิสัยแบบอย่าเกรงใส่เพราะผมเกรงด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พอเริ่มเข้าห้องอัดมันเหมือนเป็นโลกของเขาอ่ะเขาจะแบบได้เจอเขาอีกมูดหนึ่งที่แบบว่าโอ้เสียงเพราะจังแบบเป็นดูเป็นศิลปินที่แบบ
เออ เออ
เสียงเขาดีดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่พอละลายพฤติกรรมเป็นไงบ้างเออแบบว่าพอได้พูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยตัวน้องก็หายปะ
หายแบบหลังๆนะครับ
มีความเป็นกันเองขึ้นมากขึ้นไหม
มากขึ้นครับจริงๆคือต้องขอบคุณ พี่ที่เรานับถือ พร้อมกันนะครับเอ๊ะ คนเดียวกัน
ที่สนิทคนเดียวกันที่นัดให้เรามาทานข้าวเพื่อละลายพฤติกรรม
ใช่ ใช่คือการมีพี่คนนั้นเป็นตัวกลางอ่ะทำให้
มันง่ายขึ้น
เหมือนสมัยผมละลายพฤติกรรมกับพี่แอฟผ่านพี่ป๊อปอะไรเงี้ยมันก็จะโฟลว์ขึ้น
มันก็จะเป็นฟีลแบบนั้น
ใช่
เออ
ได้ถามเหตุผลน้องไหมคะว่าทำไมถึงเลือกเรามาเป็นแขก
ได้ถามครับถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่ผมควรพูดด้วยตัวเองอะ
อ่า
มันดูเฮาเลียนอะ
ทำไมอ่ะ
ก็เหมือนว่าหมายถึงว่าเขาอยากตามใจ สิ่งที่พูดไงให้ไม่น่าเกลียด เขาอยากตามใจตัวเองเลือกสิ่งที่ตัวเอง
ชอบเขาชื่นชอบเราอย่างวันนั้นก็มี
เออ
moment แบบแฟนเดย์10 นาทีอะไรอย่างงี้ด้วย
อันนั้นน่ะมันสดครับมันไม่ได้อยู่ในการเตรียมกันก่อนใช่มันพุ่งขึ้นมาแล้วผมก็สายสดเหมือนกัน ผมก็ไม่ติดผมก็ตามซันนี่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่แฟนๆก็คือกรี๊ดกันหมดเลยนะกรี๊ดกร๊าด
ใช่แต่แฟนๆเขาน่ารักนะผมพูดเลยว่าแฟนคลับซันนี่เป็น
เนาะ
แฟนคลับของศิลปินอีกหนึ่งคนที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแฟนคลับน่ารักแล้วเขาโชคดีที่เขาได้แฟนคลับกลุ่มนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเราก็ถูกใจแฟนคลับเขาเหมือนกัน
ถูกใจหมดเลย
เออโดนตกไปเหมือนกัน
ฮะ
หมายถึงว่าโดนเขาตกไปเหมือนกันแล้วเราโดนไหม
ไม่
เราโดนน้องตก
ก็สลับกันดีถ้าผมโดนตกเขาก็โดนผมตกบ้างก็ได้อะไรเงี้ยครับ
แล้วจะมีได้ร่วมงานกันอีกไหมครับ
โอ้ ก็มีพูดทิ้งท้ายไว้แหละครับเพราะว่าพอทำกับน้องแล้วสนุกก็เลยรู้สึกว่าถ้ามีโปรเจกต์อะไรที่มันแบบมีโอกาสอีกผมก็อยากเจอซึ่งน้องก็อยากเจอเหมือนกันแต่ว่าเราก็ไม่รู้ด้วยที่น้องอยู่ที่จีนเป็นหลักอะไรเงี้ยครับมันอาจจะต้องรอดูกว่านี้ว่า
เผื่อพี่ต่อได้ go inter ไง
หา
หมายถึงไปร่วมงานกับเขาที่จีนไง
ก็ไม่รู้ฮะก็อาจจะต้องเป็นเรื่องอนาคตมากกว่า
แต่ร่วมงานกับเขาเป็นแนวแบบเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไปไหมแบบจากทำเพลงหรืออะไรไหมหรือว่าเกี่ยวกับแสดงเลยเต็มตัวไปเลย
ผมว่าน้องไม่น่าอยากแสดงนะณวันนี้น้องน่าจะอยากเป็นนักร้องเท่าที่ฟัง
ถ้าผู้ใหญ่ นักร้องมากกว่าเนาะ
แต่ว่าผมว่าไปจอยแบบเนี้ยสนุกกว่าเพราะผมเองก็ชอบขึ้นที่มันดูเป็นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับ
ดูละคร ซีรีส์ซิตคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.